ฉันอยากซื้อหนังสือน่ะ ครูจะพอครูพอจะช่วยหน่อยได้ไหม หนังสือที่ฉันหาอยู่ไม่มีขายแถวนี้เลย
ได้สิ ลองไปร้านหนังสือที่อยู่ในห้างไหม
ไปสิ ถึงจะอยู่ไกลจากอาบิดอส แต่ที่นั่นน่าจะมีหนังสือที่ฉันต้องการน่ะ ครูจะไปด้วยกันใช่ไหม
แน่นอนอยู่แล้ว โฮชิโนะจังมาขอร้องทั้งทีนี่นะ วิธีทำให้พบกับความโชคดี หลังจากเดินเล่นในห้างสรรพสินค้ากับโฮชิโนะอยู่พักใหญ่ เธอก็มาซื้อหนังสือที่ต้องการได้
ขอบคุณมากเลยนะครู ย่านที่เราอยู่เป็นเขตห้างเป็นเขตห่างไกล เลยหาซื้อหนังสือที่วางแผงใหม่ยากน่ะ นี่ไง นิตยสารอควาฮอปปี้ ในเดือนฉบับพิเศษ เล่มภาพเสริมของหนังสือภาพปลาเขตร้อน สองพัน สายพันธุ์ ซื้อมาได้ในราคาพันเยนเอง สุดยอดเลยไหมล่ะ ถึงจะเป็นภาคเสริมแต่ก็เล่มหนามากเลยด้วย อ่า อย่าเปิดดูไวๆแล้ว รีบไปหาที่นั่งกันเถอะ
เดินตามโฮชิโนะไป
ว้าว ดูนี่สิ วิธีเลี้ยงหอยเม่นที่บ้านละ ได้ยินว่าการดูแลรักษาพิพิธภัณฑ์สัตว์ทะเลเป็นงานยากมากเลยนะ อืม
โฮชิโนะชอบสัตว์น้ำงั้นสินะ
<laughs> ฉันก็อยากลองเลี้ยงอยู่หรอก แต่แค่มองแบบตอนนี้ก็รู้สึกเพลินแล้วล่ะ เออ อืม ฉันดูเหมือนเด็กไปหรือเปล่านะ คนที่อายุปูนนี้แล้วแต่ยังชอบเรื่องแบบนี้อยู่ คงมีไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
ความชอบหรืองานอดิเรกไม่เกี่ยวกับอายุหรอก
เอ๊ะ เอ๊ะ ดูนี่สิครู ที่ปกหลังมีตั๋วชิงโชคด้วย ตั๋วลุ้น ตั๋วลุ้นชิงโชคกิจกรรมที่ระลึกเปิดอควาเรียม ลุ้นตั๋วเข้าชมฟรีสามสิบคน วว้าว นี่มันอะไรเนี่ย อควาเรียมงั้นเหรอ หมายถึง
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำขนาดใหญ่ไงล่ะ
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำขนาดใหญ่ งั้นเหรอ เอ๊ะ มาหมายความว่าจะได้ตั๋วราคาหมื่นหนึ่งหมื่นห้าพันเยนฟรีๆสองใบงั้นเหรอ แค่ขูดตั๋วชิงโชคนี้ใช่ไหมมา มาขูดกันเลย มีเหรียญไหมนะ อวยพรกันหน่อยสิครู
พยายามเข้า ขูด
โอ้
เป็นยังไงบ้าง
ไม่ถูกเลย เฮ้อ ฉันคงไม่มีโชคกับอะไรแบบนี้หรอกนะ เอาละ ไปกันเถอะครู วันนี้ได้ทั้งเดินเที่ยวกับครู แล้วก็ได้ซื้อหนังสือที่อยากได้มาด้วย เป็นวันที่ดีจริงๆเลยนะ
พาโฮชิโนะไปร้านหนังสือ
หือ อะไรนะครู จะไปไหน เอ๊ะ
ซื้อหนังสือเล่มเดิมมาอีกห้าสิบเล่ม
อะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครู แบบนี้ก็แปลว่า
จะยอมแพ้ได้ยังไงล่ะ ต้องขูดจนกว่าจะได้สิ
<laughs> ก็ ก็ได้ ฉันจะไม่ปฏิเสธข้อเสนอของผู้ใหญ่หรอก เอาตามนั้นแล้วกัน มาลุยกันเลย จะต้องถูกรางวัลภายในสามสิบใบให้ได้ ย่า
จะถูกไหมว่า หลังจากขูดมาสามสิบแปดใบก็ถูกรางวัล คุณครูจึงให้ตั๋วเป็นของขวัญแก่โฮชิโนะ หลังจากขูด คิดว่าจะทำอย่างไรกับหนังสือห้าสิบเล่มที่ซื้อมา สุดท้ายคุณครูก็ตัดสินใจเอาไปเก็บไว้ที่ห้องสมุดของชาลี
อืม วันนี้ยอดมากเลย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณครูจะคว้าโชคมาด้วยพลังแบบนั้น นี่สินะ ที่เรียกว่าพลังของผู้ใหญ่ สงสัยฉันต้องไปเรียนบ้างแล้วล่ะ
นี่แหละพลังของผู้ใหญ่เนอะ
แต่ว่าเราเอาเงินนั้นไปซื้อตั๋วเลยก็ได้นี่
อย่าพูดแบบนั้นสิ
<laughs> งั้นเหรอ แต่ก็ขอบคุณนะ ไว้คราวหน้าไปอควาเรียมด้วยกันไหม ไหนๆก็มีตั๋วสองใบแล้ว
แน่นอนครูยินดีเสมอ
จริงนะ <laughs> คือว่าตกลงแล้วนะ ถือว่าตกลงแล้วนะ ถ้ามีเวลาว่างก็มาบอกฉันนะ
ครับก็ขอขอบคุณคุณที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย